อันนี้ก็จะเป็น ที่นวดเท้านะครับ มันก็จะเป็นลมเป่านะครับ ก็คือนวดน่องนวดต้นขานะครับ อันนี้ก็เป็นไฟญี่ปุ่นนะครับ เสียบผ่านหม้อแปลงนะครับเนี่ย แล้วเขาก็จะปั๊มเข้าไปนะครับ ปั๊มเป็นลม นะครับ เขาก็จะพองขึ้นนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเขาก็จะพองเนี่ยครับเขาจะเริ่มพองแล้วนะครับ เขาจะพองรัด รัดพวกน่อง รัดพวกน่องโรคฝ่าเท้าของเรานะครับ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ เป็นถุงลมนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ จะเป็นถุงลมนะครับ อัดลมเข้าไปเนี่ยพองแล้วนะครับ อันนี้คือพองละ เนี่ยอัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จน จนมันแน่นนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับพ่อค้าแกะเทสนะครับ ลองเทสดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ถุงลม นะครับเนี่ยถุงลมพองแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนี่พองแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยพองแล้วนะครับ เป็นของใหม่นะครับ